วันนี้บุกป่าลุยเข่าครับวันนี้ มาเจอแล้วรังหนึ่ง เอฟ ซี บอกมา <laughs> อยู่ร่องที่ว่าเราไปตีกันเมื่อสองวันที่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรังกัน นี่นะครับ ผึ้งเขาจะเกาะอยู่ต้นนี้ ที่บันไดลิงเนี่ยครับ สูงขึ้นไปครับ นั่นครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ หลังยาวสักสองซอกเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวต้องทางทางขึ้นไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ ต้นขี้เหล็กปลาครับ เดี๋ยวขอตัวทางทางนะครับ นี่นะครับ ใหญ่เหมือนกัน มองจากข้างล่างไปนะครับทรงกำลังเต็มครับ กำลังสวยเลยแต่จะมีน้ำหวานหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เรามาลุ้นกันอีกทีนะครับ เราไปติดตามชมกันเลยนะครับ
มันจะเอาฝืนมันลงมาช่องนี้ที่เนี่ยไม่ได้มันจะฝันพวกนี้ที่เนี่ย ฝืนทั้งนั้นเลยเว้ย โอ้เก่งไอ้นี่เว้ย ไอ้ที่ว่านั่นไม่เห็นจุดเลยเห็นขึ้นไป
นั่นมันสองเอ็น อันนี้เราอยู่ใต้หลังมันเห็นไหม
อะไร อ๋อ
มันต้องอยู่ที่ดูที่หลังด้วยถ้าเราอยู่ใต้หลังเราต้องจุด
โอ้หัวจะไปถึง ลุงวันคืนไม่เห็นตอขึ้นไปหาหลังแล้วก็จุด
ครับครับเพื่อน ขึ้นมา สูงเหมือนกัน ครับประมาณสัก แปดเมตร เพิ่งจะโยงสูงประมาณสิบเมตรครับ นี่นะครับ ถือว่าใหญ่ครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นทำกันครับ ใหญ่นะครับ ขอพักเหนื่อยก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไม่ได้ใส่ฝันนะครับ เพื่อนๆก็ดูก่อนดูไปก่อนครับมันทวนแสงน้อยๆต้องขอตัวขึ้นไปข้างบนก่อนครับ ยากอยู่ ว้าย อีกแล้ว ยังไงวะเนี่ย ดูนะครับเพื่อนๆมันเป็นยังไงเนี่ย ลุ้นน้ำ แล้วกันครับ มาลุ้นน้ำกันเอา โอ้โห แย่แล้วครับ โอ้โหน้ำใหญ่ด้วยครับ น้ำหยอดหลังก็ไม่มีเลยครับ
มันต้องเดือนสิบแล้วมั้งโถนต้องมาเดือนสิบนี่ต้องหาแล้วเนี่ย
ดวงตะจอนยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย <laughs> ว่าดวงตะจอนยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เฮ้ยแย่แล้ว
เดือนสิบเดือนเก้านี่ต้องเดินแล้วสายเนี่ย
แย่แล้วครับเพื่อนๆ อ่าแย่แล้วครับเพื่อนๆ <laughs> แห้วอีกแล้วครับผ่านโทน เออได้หลังแห้วหลังครับเอาก็ยังดีครับ เออ เหนื่อยนะครับ ก็ไม่ประมาทครับเรายังไม่เปิดหน้ากากเพราะว่ายังอยู่ใกล้หลังอยู่ อ่าเดี๋ยวลงไปชมกันข้างล่างนะครับเดี๋ยวขอตอกถอยลง เรามาสรุปผลงานกันวันนี้ <laughs> เพื่อนๆเห็นแล้วคงจะร้องโอ้ยเลยนะ เออผมยังร้องเลย <laughs> เขาอยู่นอนอยู่กลางเขาครับ นี่ครับเราจะได้ตัวอ่อนแบบนี้มาสักประมาณโลหนึ่งนี่ก็แบ่งแบ่งกันกับเจ้าของไร่ข้างในคนละครึ่งแล้ว แต่ว่าน้ำนี่ส่วนน้ำนี่ผมขอนะครับ ได้สัก ขวดกระทิงแดงได้ครับ อืม แล้วก็เกสรได้สักประมาณ สองขีด ครับได้แค่นั้นแหละครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป อ่าสวัสดีครับเพื่อน ขี่รถผ่านมา อ่าเวลาประมาณ สี่โมงเย็นครับ นี่ครับ ผึ้งเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะไปทางไหน นะครับ
เฮ้ยไปแล้วไปเป็นทางเลยนี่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 
ทางนี้ก็มีนะครับเพื่อน เต็มเลยครับ นี่ครับ
ไปแล้ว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  นี่แหละ ทางนี้นั่นเลยพี่ทางเดียวหลังเดียว
ครับเราจะดูช่องอากาศแบบนี้ว่าเขาจะไปทางไหน เมื่อกี้พุ่งไปทางนู้นแล้วครับ อ่า พุ่งไปทางนู้นครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างนะครับว่ามันพุ่งไปทางไหน เพราะว่าดูตรงนี้ปุ๊บเราไม่เห็นตอนมันเลี้ยวครับ ครับเพื่อนๆเขาจะบินอยู่ตรงนี้นะเขาจะกินเกสรนี่ไปแล้วครับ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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โน่น ต้นนู้นเลย ต้นใหญ่นู้นเลย
ต้นตาลป่ะ
เออ ไปนู่นเลยครับต้นสูงนู้นเลย ไม่ใช่ต้นตาลนะต้นตาลข้างนู้น ต้นตาลข้างนู้น ไปแล้วครับผ่านเอสเลี้ยวแล้ว <coughs> นี่นะครับ มาทางนี้ เราจะไปสิ้นสุดตรงเตาถ่านนะครับ ครับ ไม้ใหญ่ก็มี นี่แหละต้นใหญ่นี่แหละ ดูด้วย ต้นใหญ่นี้ต้นใหญ่นี้ บินเข้าพุ่มนี้แหละ เดี๋ยวต้องจับตัวดูอีกทีนะครับเพื่อนๆ มาถึงแล้วครับจอดรถหน้าเตาถ่านพอดีเลย ไม่ก็ข้ามไปฝั่งนู้นแหละ ดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าเขาบิน เสียบไปทางไหน อาจจะอยู่ต่ำๆนี่แหละ ไม่สูงหรอก ประมาณสักครึ่งเสาไฟฟ้านี่แหละ เพราะบินต่ำๆระดับระดับระดับนั้นอยู่ หมกตามพื้นมันก็ไม่รู้ มีว่าต้นรอบต้นนะ ไม่มีอาจจะเลย ครับเพื่อนมันมาแนวนี้ครับ ทีนี้ ดูอยู่ครับว่าตัวมันบินเข้าบินออกอยู่ตรงไหน มันมาแนวนี้มันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละครับ ดูช่องอากาศนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ครับเพื่อนๆเราก็ขี่รถออกมาดักหน้ามันแล้วนะ เมื่อกี้มันบินอยู่ฟากนี้ครับ บินทิ่มมาทางนี้ นะครับบินทิ่มมาทางนี้ ก็ยังไม่ยังไม่เห็นตัวบินเข้าบินออกนะครับ เดี๋ยวต้องขอมุดดูครับเผื่อวก เออครับเพื่อนๆในที่สุดเราก็เจอนะครับ อ่อนครับ นี่ครับ หลังใหญ่นะครับเนี่ย อ่อนนะครับตรงนี้ แหมผมว่าผึ้งมันบินมาทางนี้บินมาทางนี้อ๋อที่ไหนได้ อยู่นี่เอง ครับเพื่อนเห็นไหมตัวเข้าตัวออกบินพึบเลยนะ นี่ครับ ผึ้ง อ่อนครับไว้สักกี่วันดีหลังนี้ เออ มองทรงแล้ว นี่ขยายสุดแล้วนะครับเนี่ย โหอยู่ปลายกิ่งเลยครับเล็บเยี่ยวโอ้โห สุดยอดครับ นะครับให้ดูหลายๆมุมนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่กิ่งไม้มันบังครับ อืม หลังใหญ่นะครับเนี่ยแต่ว่าอย่างอ่อนอยู่เกาะเป็นง่ามเลยครับ นี่นะครับ อืม แอบดูผึ้งครับ เสียงพานเอสเจอแล้วนะครับ เจอยัง วู้ เจอยัง เสียงพานเอสบอกว่าเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ นี่ครับพานเอสเข้าทางนี้ เอส มาสองคนมันได้เปรียบแบบนี้นะครับ เออ ต้องมุดตลอดนะครับเนี่ย <laughs> หลังใหญ่ไหม
ก็ เมตรอะ
ฮะ
หกเมตร
เออคนละหลังแล้ว คนละหลัง
อ๋อพี่เจออีกหลังนึงแล้ว
ไม่ ทางสายนู้นมันอยู่ทางนู้น
อ่ะ
ไม่ใช่สายนี้
เหรอ
อืม ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผ่านเอสเจอแล้วครับ คนละหลังแล้วมันไม่บินเอี้ยวมาขนาดนี้
เหรอ
<coughs> ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้อยู่
ไม่ต้องถอยไหม
ไม่ต้องถอย
เงียบๆไว้ตานั่นนั่งอยู่หน้าบ้าน ตรงข้ามบ้านตานั่นพอดีเลย
ป่านนี้
นะครับโอ้หลังกำลังสวยเลย
หากล้อง
กำลังสวยครับ
คนไปเห็นที่ครับ นี่
ไหวไหมเอส
ไหว
เยี่ยว
เล็บเยี่ยวด้วย เล็บเยี่ยวด้วย
<laughs> เป็นหลังแล้วเป็นทรงแล้ว
สวยนะครับแล้วก็ยังพอมีถุงติดมาบ้างนะครับผม
นี่นะครับ
เดี๋ยวก็จัดกันเลยนะครับ
มีถุงติดมาเปล่า
มี ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ต้นบนหลังเลยนะครับผม
เอาละครับ เดี๋ยวจะถ่ายตอนพัดเอสมันขึ้นครับ ว่ามันจะโดนน้ำกี่ช็อต
โอ้ย
ขึ้นไปทางนี้ก่อนเลยขึ้นไปง่ามนี้ปุ๊บ จุดฝันอย่างเดียว เราก็ปล่อยเราค่อยๆค่อยทางไปเราเป่าฝันไปใส่หลังมัน ได้อยู่ เจาะเจาะขึ้นไปช่องไปไปนั่งง่ามนี้ให้ได้ก่อน แล้วค่อย ค่อยๆกระเถิบเหยียบเหยียบถวันได้
หมวกไม่ได้เอามาเลย
อ่า
หมวก
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยหมวกอยู่หน้ารถหรือ
แล้วอุปกรณ์อยู่หน้ารถหมดเลย
อุปกรณ์นี่อยู่นี่
ฮะ
อุปกรณ์อยู่นี่
ทำครบอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ นี่
ฮะ
พี่ดูเห็ด
อ้าวครับพันเอ็ดก็เจอเห็ดอีกแล้ว บ้าไปแล้วครับ ดูดิครับ โอ้เยอะด้วยครับ นี่ครับ ลายสดเลยไหมเนี่ย นี่นะครับเห็ดไหลเอ่ย นี่เนี่ย โขนครับขึ้นเพียบเลยครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ พันเอสได้ถ้วยเลยครับนี่ครับเพื่อนๆเรามาดูรังกันนะครับนี่นะครับ ทวนแสงหน่อยนึง ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่านะครับยังไม่รู้ ยังบอกไม่ได้นะครับ แต่ว่ากว่าจะพาเล็บเยี่ยวขึ้นไปนี่ก็แย่เหมือนกันแหละครับ ข้างบนรู้สึกว่าจะเล็บเยี่ยวหน้านะครับเพื่อน นี่ครับครบน้อยๆของผม อ่านี่ครับพันเอสขึ้นไปแล้ว เอาหมวกหมวกหมวกหล่น เอารับหมวก
เดี๋ยวนะครับ
นะครับลิงขึ้นต้นไม้ไปแล้วครับลิง
นี่ไลฟ์สดเลย
อ่าครับ ปีนขึ้นไปแล้วมันโดนฟันแล้ว
เดี๋ยวนะ
มึงจุดของมึงไว้อย่างเดียวแหละเออ
แต่จุดของผมไม่ติดอ่ะ
ครับช่วยกันนะครับ เราไม่เอาเป้ขึ้นไปจะใส่น้ำหวานลงมาไง จะบอกนะว่าให้มันมีเถอะว่างั้น <laughs>
เจ๋งนะ
นั่นแหละเกี่ยวกิ่งน้ำไว้เออ จุดคบไปติดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวคบกูดับหมดชิบ นอนไว้ก่อน นี่ครับผ่านเอเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะดูกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ผ่านเอจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือเปล่าโปรดติดตามชม
หนามทั้งนั้นนะครับ
สู้ๆทาเคชิ <laughs> นี่ครับ มีดสับเลยสับอย่างเดียว อย่าไปแวก เดี๋ยวแวกขาลงมึงแย่ เออ สับทิ้งอย่างเดียว ขาลงเราจะแย่
ขวาน ขวานพวก
ขู่แล้วครับขู่แล้วครับขู่ผ่านเอ็ดแล้วผ่านเอกบอกไม่กลัวว่างั้น
ตัวที่ไหน
เออ กลัวที่ไหนแล้วเอ้ยเอาไว้เหยียบดิเฮ้ย
เหนียวหนาม
เออเอาไว้เหยียบ แย่คบขึ้นไปนอนนอนไว้ก่อนเออแย่ขึ้นไปนอนไว้ก่อน เออ นะครับ เพิ่งโดนฝันแล้วครับแตกแล้วครับ ผ่านทนก็แย่แล้ว <laughs> เอาละครับ
โอ้ ขวัญอลังการขนาด
เกาะข้างๆตัวดิอย่าเกาะไกลอย่าเกาะไกลกิ้งเออ ไปแล้วขึ้นไปเลย
ไม่ควันจะให้ไฟดับ
อ่ะ นอนไว้ดิเออจะให้มันดับว่านอน และ ขึ้นไปเลย เออ หนามบนหัว ระวัง นี่ครับ เล็บเกี่ยวล้วนๆเลยครับเพื่อนๆ โดนแล้วมั้ง ล่างก็ไม่มีหน้ากากนะครับต้องทำตัวให้อยู่ในฝันนะครับ อ่าสำหรับ คนที่ว่าจะไปอยู่โคนต้น เนี่ยครับทำทำตัวแบบนี้ ให้อยู่ในฝันนะครับอย่าให้เราสำลักตายนะ <laughs> ครับผ่านเอสขึ้นไปยืนถึงโคนกิ่งมันแล้วครับ ขึ้นไปเหยียบบนกิ่งเลยเออกิ่งน้ำนั้นช่วยได้ เออ ครับทางทางก่อนนะครับเล็บเยี่ยวตรงนั้นนะครับ นี่นะครับน้ำหวานมันปิดตาอยู่นะครับอ่าก็บอกให้เอาน้ำหวานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะร่วงมาพร้อมกันหมดครับ
เข้าไม่ได้
ครบครบอย่าลืมเนอะไว้ใกล้ๆตัวหน่อย กิ่งมันอ่อนนะครับเพื่อนๆมันอยู่ปลายกิ่งพอดีเลย อ่าต้องใช้การทรงตัวนิดหน่อยครับ ระวังกระเทือน เดี๋ยวหัวน้ำมันแตก กิ่งมันเล็ก รับน้ำหนักไม่อยู่หรอก กิ่งมันเล็ก มันจะฉีก น้ำหวานมันจะฉีก มันโคนต้นเลยนะอย่างจุดฝันอยู่เนี่ยครับ น้ำหวานสองโลฟ้าครับเกือบสามโลไม่เต็มสามโลดีก็ประมาณสองขวดได้ครับ เดี๋ยวจะรอช่วยรับหลังของผานเอสก่อนนะครับ นะครับน้ำหวานปิดตาสวยๆเลย นะครับ อืม ครับผานเอสปาดหลังแล้วนะขึ้นไปพาดไว้ข้างบนก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ถุง นะครับ มองไม่ชัดเลยนะครับ เพื่อน เลี้ยงมาแล้วเดี๋ยวโยนมาข้างนี้ นะครับเดี๋ยวขอตัวรับก่อนนะครับ
ได้ไหมล่ะพี่
ได้สิ
เมื่อกี้ยังได้เลยนะ
ครับผมเล่นครับ เดี๋ยวเล่นครับ
อ่ะ
เดี๋ยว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 แป๊บ เอาเอา อืมโอเค ผ่าน นี่นะครับ รับแบบลูกเบสบอลเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ โยนจากบนต้นลงมาครับสูงประมาณสัก ห้าหกเมตร น้ำหวานก็โยนจากบนต้นลงมานะครับ <laughs>
อ่ะ ครบลูก
อย่าลืมครบนะครับอย่าลืมครบนะครับ